อีกสามร้อยเมตร ให้เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนคอนสาร-เขื่อนจุฬาภรณ์
<coughs> ตาลัด
ให้เลี้ยวขวาข้างหน้า
โอเค
ขับไปอีกมากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร